โอเลี้ยงใส่นมหรือว่าโอเลี้ยงยกล้อวิธีทำง่ายมาก จะทำเป็นแก้ว 22 ออนซ์นะคะ ก็เตรียมถุงกรองมาเลย จะใช้ผงกาแฟโบราณอยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะ ผงกาแฟโบราณเราใช้เป็นของตรามังกรบินสูตร 2 ซองสีเขียวเหลืองนะคะ จากนั้นเติมน้ำร้อน 170 ml เทราดลงไปในถุงกรองให้ผ่านตัวผงกาแฟโบราณ แล้วก็เทสลับชักไปมา 5-6 รอบค่ะ ยิ่งเทสลับไปมาหลายรอบกาแฟก็จะยิ่งเข้มขึ้นนะคะ หรือจะแช่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ได้ค่ะ พอได้แล้วก็บีบสกัดเอาน้ำกาแฟได้เลย พอได้น้ำกาแฟแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป 3 ช้อนโต๊ะ ความหวานก็ปรับได้ตามความชอบได้เลยนะ ชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับลดเพิ่มได้เลยค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายเลยนะคะ พอละลายดีแล้วก็เตรียมแก้ว 22 ออนซ์ตักน้ำแข็งมาเลย จากนั้นก็เทน้ำโอเลี้ยงใส่ลงไปในแก้วแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จะราดด้วยนมข้นจืดหรือว่านมสดก็ได้ค่ะ 60 ml มีหลายคนมาบอกว่าไปซื้อโอเลี้ยงยกล้อบางร้านแม่ค้าใส่นมให้น้อยมาก จะบอกว่าไม่ต้องห่วงนะคะ ใส่เยอะๆเลย ยิ่งเยอะยิ่งอร่อยลูกค้าติดใจแน่นอนค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ